ล็อกหางก่อนล็อกหางแล้วก็ลงมาก่อนอันตรายอยู่ข้างล่าง เบิ่งราคานะครับสองร้อยเจ็ดสิบ
เรียบร้อยแล้วนะครับบั้งไฟนี่นะครับ
อ่าล็อกหางไว้ลงมาก่อนแล้วบัดนี้จะขึ้นไปไหม รอรอ
ไอ้ซองดูฮีมาเบิ่งบั้งไฟนะครับ
ลงมาก่อนนะครับเบิ่งราคานะครับราคาคือของออก จังจังเฮ็ดจังเฮ็ดจังเฮ็ด ทำทำเจ้าที่ครับผู้คนขนาดเห็นอยู่นี่ เจ้าจะเห็นว่ามันลง
โลกขออนุญาตได้ลอง ผู้คุ้ม ผู้คุ้มดุงนะครับหัวหน้าฝ่ายกำแพงสูงมาลดด้วยนะครับภาวะน้องคนมาทาแล้ว
รอ สองร้อยเจ็ดสิบตัวเดียว ความปลอดภัยนะครับขึ้นสูงสูงลุกใกล้ๆได้หลายๆคนที่งานจบ
สาม สองหนึ่งไป
โอ้ที่นี่เลย โอ้
เดินลงท่าเดียว โอ้ยราคา กับบังไฟขึ้น
ผัก
อ่ะเบิ่งกันพี่น้อง
ผักคือดอกนมเอ้ย
สู่กันยันบังสุดท้ายนะครับ ตีเส้นขีดเส้นทะลุทะลุดีเหลือเกินนะครับ
เฮียนม มะนาวหวาน
เก่งเบิกฟ้า
ตอนนี้ยังติดควันอยู่นะครับ
ย่างอีกบอลละซุกนี่นะ มาเห่าครับเลย ดันโตของเมฆเรียบร้อย
แต่ต้องมาเห็นก่อนนะท่านเด้ออย่าเพิ่งสรุปนะครับ
ครับผม
จอมหยุดเด้นี่ อดใจไว้อดใจรอนะครับ เก่งเบิกฟ้า
หมูหันบริจาคสองร้อย
มาแจ้งพี่แจ้งน้องมืออื่นกะศูนย์เวลาแยกย้ายเขางานประเพณีก่อนนะครับ
นะ
ส่วนตุตุพละเขาหวยวิ่งโจรมืออื่น
เก่งเบิกฟ้าบวกทักกี้คนรอนะครับ
มาคือบ่ทักกี่มันคือบ่เห็นหน้าเห็นตา
โอ้
ร้อยคะแนนผ่านไป
ออกมายังออกมายัง
ยัง
ว่าท่านเห็นดอกคุณพ่อรอ
เราไม่เห็นก่อนได้ๆเด้อจังว่ากันนะครับมันทำ
ครับ
คือจะบอกไก่มากขึ้นสั้นอยู่ อ่าฮ่าฮ่า
คุยกันครับ บังต่อไปบังสุดท้ายรอเป็นไปได้แต่งไก่มันออกทางพระอาทิตย์ถึงแจ้งผลก็ได้
หางเอียงซ้ายไปในได้เด้อ ดวงเป็นดวงเอียงจักหน่อยนะครับ ยังบอกมาด้วยกัน
อดใจไว้อดใจรอ
รับตามรับสูงให้เพิ่นน้ำ
เต็มที่ท่าน
เพื่อมันลอยแลบลงมาเลย
ร้อยห้าสิบคะแนนผ่านไป บ่ทันหลุดบ่ทันรอด จะออกมาโชว์ตัวนะจุดจุดใดนะครับ ยิงเบิกฟ้า ร้อยแปดสิบคะแนนผ่านไป ไปจังใดล่ะเก่ง เออกะเก่งเบิกฟ้านั่นล่ะ สองร้อยแล้วนะครับ
ต้องให้มันเห็นเด้ออย่าว่าสั่นว่าที่มันบ่ชัดเจนบ่ได้กันเด้
ไอ้ซองนะครับมาเบิ่งบั้งไฟนะครับ
มันค้ำนะครับ
ซองดูหี ไฟบ่ได้เห็นนะครับตอนนี้
ยังบ่หลุดบ่รอดเด้อท่านเด้อ
ยังบ่ติดเด้อท่านยังบ่ติดสองร้อยสามสิบแล้ว
ต้องได้ชัดเจนนำกันเบิดทุกคนนะครับ สองร้อยกับห้าสิบแล้วนะครับ
สองร้อยห้าสิบผ่านไปนะครับ
มิตรจันลั่น
อ่ะไปข้างหน้าอีกพัดลมนี่
อ่ะ ด้านนอกก็ชัดเจนแล้วไอ้ บาทนี่ เออได้เห็นน้ำกันทุกที่นะครับด้านนอกที่สังหลังสังหลังเลยท่าน
เห็นแล้วนะครับ
เอาเวลาในตอนนี้สองร้อยแปดสิบผ่านไป
อ่า
ให้ความสนใจด้วยท่านเด้อ โอ้ได้เจ็ดสิบมึงบอกโอ้ วางว่าสามร้อยเจ็ดสิบสันนิยนี่ อ่ะเบิกใจกันเลยท่านบ่เบียดบ่เสียบนะครับ
สี่นะครับ
อาตาดำๆอยู่พี่น้อง
โอ้เห็นแล้วครับ
แน่นอนของเขาอยู่นะครับสามร้อยผ่านไป
เคลียร์กันเลยท่านละกะขึ้นดวงมาดวงผมแน่นะครับมันจะค้ำนะครับ หางเอียงซ้ายจังหน่อย
การฝ่าดำนะครับ
ตัวมันจะออก
ผมมีช่องแก้งรองรับ
อ่า เป็นที่พัก
เห็ดจังได้จังได้ไรราคาดี อีกสองว่าสิรุดฝ่าดำนะครับ สามสิบจะคำแล้ว มีธรรมดานะ ดูฟ้า
โอเคนะครับเราไปใหม่ไปแล้วนะครับ
ธรรมดาอยู่กลางอากาศลดระดับต่ำลงมา ตั้ง สามร้อยหกสิบคะแนน
สามร้อยหกสิบนะครับ สุดยอดอีหลีนะครับ
ทางทีมงานด่วนมาด่วนนะครับเราไม่แย่งกันตายกันเรื่องมันจะจะขับก่อนนะครับมันจะไม่เห็นนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ